สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนเช่นเคยในรายการนอกรอบครับ เมื่อวานนี้ครับเราพาไปนอกรอบกับการเตรียมตัวของนักแสดงดาวรุ่งอย่างโม มนชนกไปแล้ว ถึงแม้จะเครียดครับ แต่ก็ตั้งใจมากๆสำหรับการเล่นบทร้ายครั้งแรกในละครเรื่องแผนรักแผนร้ายครับ ซึ่งโมก็เจองานหินเลยครับ เพราะว่าพเยียที่โมรับบทนั้นไม่ใช่นางร้ายที่แค่แสดงร้ายธรรมดา แต่ว่าเป็นนางร้ายที่ต้องมีความเป็นนางเอกอยู่ในตัวด้วย โมจะผ่านบททดสอบครั้งนี้ได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมานอกรอบกันครับ
คือมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ความคิดเลยค่ะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยโมตีเลยว่าฉันอยากได้สมบัติ
อืม
มองแต่ตัวเอง
ค่ะ
ไม่รักใครเลย
กัดมหาชน ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ โม มนชนกต้องพลิกบทบาทมาเล่นร้ายครั้งแรกในละครเรื่องแผนรักแผนร้าย แถมยังต้องเจอโจทย์หินซ้ำเข้าไปอีกครับ เพราะว่าบทพเยียที่เล่นนั้นไม่ใช่แค่นางร้ายที่แค่แสดงร้ายธรรมดา แต่ว่าต้องเป็นนางร้ายที่มีความเป็นนางเอกอยู่ในตัวด้วย โมจะผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปได้อย่างไร วันนี้ครับพี่อุ้มกระจรกิจจะพาเราไปนอกรอบกัน
ถือเป็นงานหินของนักแสดงทุกคนค่ะ เมื่อบทบาททางการแสดงที่ได้รับมีความซับซ้อนและขัดแย้งอยู่ในตัว อย่างเช่นบทพเยียในละครเรื่องแผนรักแผนร้าย ที่ถ่ายทอดโดยโม มนชนก เรื่องนี้เธอไม่ได้เป็นแค่นางร้าย แต่ต้องเป็นนางร้ายที่เป็นนางเอกด้วย นักแสดงดาวรุ่งอย่างโม มนชนก จะมีวิธีทำความเข้าใจกับบททดสอบทางการแสดงครั้งสำคัญครั้งนี้ของเธอได้อย่างไร
คือแรกๆเนี่ยก็โมก็ดูละครบ้างก็คือนางร้ายก็คือนางร้ายอะก็คิดร้ายอะแต่ว่าพอผู้ใหญ่เริ่มเช็คเทปเขาก็เรียกไปคุยเขาบอกว่าโมมันไม่ใช่นะพี่ไม่อยากให้โมมองว่าเราเป็นนางร้าย
อืม อืม
แต่อยากให้มองว่าเป็นนางเอกที่ร้าย คือมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ความคิดเลยค่ะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยโมตีเลยว่าฉันอยากได้สมบัติ
อืม
มองแต่ตัวเอง
ค่ะ
ไม่รักใครเลย จะฆ่าคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเขาเล่าให้เราฟังเงี้ยเราก็จะบอกว่าพี่ว่ามันแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยลองคิดอีกมุมหนึ่งซิพเยียเองไม่ได้ต้องการที่จะกำจัดทุกคนให้พ้นทางของตัวเอง เพียงแต่ว่าตัวพเยียเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ เพียงเพราะอยากจะปกป้องสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ณขณะนี้ไว้
แค่คิดว่าเราอยากมีครอบครัวที่ดี เราอยากมีชีวิตที่ดี
ค่ะ
เราอยากมีความสุข แค่นั้นก็คือต้องมีความรักแม่
อืม
สำคัญมากเลย แล้วก็รักที่จะอยู่ที่นี่
ค่ะ
ทำยังไงให้ฉันอยู่ที่นี่
อืม
ให้ได้ คือพยายามไม่อยากจำพยายามไม่อยากพูดถึงพยายามอยากลืมพยายามอยากลืมทุกอย่างพยายามอยากลืมทุกอย่าง เหนื่อยแทบตายเกือบไม่รอด
เท่าที่ดูแล้วโมถ่ายทอดออกมาได้ดีค่ะ ไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไป แล้วก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลย
โมเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการของตัวละครเวลาเล่นกับเขาเนี่ยเขาจะมีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโมมีตรงนี้เนี่ยโมมีโอกาสจะรุ่งได้มากเลยล่ะ
คือเขาก็ไม่ได้แบบเบอร์ใหญ่ ๆ ที่เล่นแบบนี้มาแล้ว 8 เรื่องเขาเล่นอย่างนี้ครั้งแรก และผลงานที่ออกมามันก็ดีมันก็โอเค ในถ้าถามพี่ในมุมพี่พี่ว่าผ่าน
หากจะกล่าวว่านักแสดงคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ชมมากที่สุด คงไม่ผิดค่ะ เพราะไม่ว่าจากทั้งบท การกำกับ การแต่งกาย การออกแบบฉาก หรือแม้แต่การแต่งหน้า ล้วนถูกถ่ายทอดมายังผู้ชม โดยผ่านนักแสดงทั้งสิ้น นักแสดงทุกคนจึงจำเป็นต้องสวมบทบาทเป็นตัวละคร เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้สึกนึกคิดมาสู่ผู้ชมให้ได้ และโม มนชนก นักแสดงดาวรุ่งผู้รับบทพเยีย จากละครเรื่องแผนรักแผนร้าย เธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอทำได้ และด้วยความสามารถทางการแสดงนี้ อาจทำให้เราต้องเปลี่ยนโม มนชนก จากนักแสดงดาวรุ่ง ให้เป็น นักแสดงมืออาชีพ
ร่วมพิสูจน์ความตั้งใจทางด้านการแสดงของโมในละครเรื่องแผนรักแผนร้าย คืนนี้ครับเวลา 20:10 น.ข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบ 5 ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ